ขอบคุณพี่น้องเด้อมื้อนี้มื้อสันวันดีว่าสันวันแม่ มีความสุขความเจริญสุผู้สุคน
ขอให้อยู่มันเขายื่นเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกหลาน
เอออะ
สาธุ
ให้ลูกอยู่ดีมีแห้งให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อมีอายุมั่นขวัญยืน
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเอาวันนี้มาครับย่ายหลอนพี่น้องบรรยากาศดีดีด้วยไหมเนาะลมเย็นสวยสวยแล้วก็สวัสดีพี่น้องสวัสดีวันแม่นะครับเนาะวันที่12สิงหาคม2565พี่น้องอ่ะ
<laughs>
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะแม่เนาะ
แม
ครบร่อบ
น
วันแม่ครับก็ได้อันนี้มาพี่น้องมื้อนี้ย่ายหลอนเพิ่นอยากกันนะพี่น้องเพิ่นคิดอยากเพิ่นว่าอยากกินกุ้งเผาเพิ่นว่า เอ้าก็เลยพามีโอกาสวันแม่ก็เลยสิพาไปเที่ยวต่างประเทศนำแน่ กุ้งย่างย่างกุ้ง ย่างกุ้งพี่น้อง
ย่างกุ้งบ่
ย่างกุ้งแล้วก็กุ้งเผาอะไรพี่น้องโตบักใหญ่พี่น้องเหลืองๆแฮมๆเลยนะ2 กิโลนะครับเด้อจัดหนักให้ยายหลอนเพิ่น2 กิโลแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดตำมืออันนี้ตำมือนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นของทางร้านเพิ่นใช่ไหมเนาะ
แม่น
ทางร้านเพิ่นพี่น้องน้ำจิ้มแบบ สีเขียวๆนะพี่น้อง พริกดิบนะแม่เนาะเนาะพริกเขียวนะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันบรรยากาศร่มเย็นๆพายุกำลังเศร้า
เออ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ
ใหม่ๆเลย เอาแม่กินเลยดีกว่า กินจะได้ไหม
แซ่บๆนำกันบัดนี้
เดี๋ยว
กุ้งตัวบักใหญ่หนึ่งลูกหามาให้กิน
ขออนุญาตแกะให้ยายก่อน
คิดว่าอยากกุ้งเขาก็ซื้อกุ้งมาให้กินมื้อนี้
ยายเพิ่นอยากคิดอยากกุ้งพี่น้อง
เขาว่าบำรุงวันแม่ก่อนว่าซั่น
วัดเนี่ย
แม่อยาก อะ ให้ลูกอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ได้มื้อสันวันดี เป็นวันแม่ก็ดี
มาแม่กินเลยอ่ะฟึบเฮ้ยพี่น้องงามเลยกุ้งสดเลยพี่น้องติดดองๆแดงเลยเนี่ย
โอ้ย
เพิ่นเผาให้
โอ้ยพี่น้องมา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  มากินนำกันพี่น้องแซ่บๆนี่
กินเลย <laughs> จะได้ยัง เสียบพอไหมโอ้
มาคักเหรอ
เนี่ย เสียบของแถบบ่
เฮ้ยสุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง โอ้ยมาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้องเลย ผมเย็นๆพร้อมมื้อนี้ ฝนบ่ตก
พี่น้องโอ้ยฉ่ำๆเลยเด้อเด้อ ตำเองตัวนี้ หวานนะ แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> ตัวนี้แซ่บกว่าได้ไหมลองดู ตัวนี้แซ่บได้ตำเองเหรอ
หวานหวาน กุ้งก็ไม่ไหม้สดๆเลยพี่น้องเลยแซ่บคัก
พี่น้องหัวมันคนตรงทิม
คะแนนนี่ก็ ให้ลูกได้ใบรุ่นๆเด้อ
ไม่รู้เนี่ย
มันจะบุญหลายๆ
<laughs> ใหญ่ให้ผล
บุญคำบุญชู
ขอบคุณพี่น้องแน่แหละก็ได้ พี่น้องมันเบิ่งเด้ ให้พี่น้องมัน ยังเนี่ย
ขอบคุณพี่น้องเด้อมื้อนี้มื้อสันวันดีว่าสันวันแม่ ขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อกระจาย มีความสุขความเจริญสุขผู้สุขคน นี่เป็นมื้อสันวันดีเป็นวันมงคล
หัวกุ้ง
จากแม่เฮามีอายุมั่นขวัญยืน
มันเงียบเงียบเลย หัวกุ้งว่ามันไข่ไปเนาะ มันกินต้มไข่พี่น้อง มันนะ ต้มไข่ลวกนะ เอากินให้อิ่มเลยมื้อนี้2 กิโลได้แม่ <laughs> กินให้อิ่มเด้อ เอาให้อิ่มเลย
คักอีหลีพี่น้องแซ่บคัก
มาเด้อพี่น้องเด้อ เอากินน้ำก่อน เมื่อตัวนี้เป็นยังไงรสชาติของร้านเพิ่น
แซ่บด้วย
ของเพิ่นก็แซ่บเหมือนกันพี่น้อง ออกเปรี้ยวๆเนาะ กุ้งมันหวาน
หวานมันพร้อมเลยเว้ย เนาะ
เคยไปซื้อกุ้งพี่น้อง เคยไปซื้อแบบ เขานอกน้ำแข็งนะแม่ มันตายมาแล้ว เอามาย่างนะครับเอามาย่างแล้วมาหนึ่งเนี่ยมันแก่มันจะรุดปุ๊ดไปเลยพี่น้อง มันจะต่างกันเลยเนี่ยรุดปุ๊ดอันนี้เนี่ยสดๆแท้เลยเนี่ย นี่สดของแท้เนี่ย แยกมาเป็นหัวเป็นตูเลยชัดเจนเลย
สดอีหลีตัวนี้เนาะ
สดเลยแหละ คนละพี่น้อง
แซ่บครับพี่น้อง
หวาน เจียเนี่ยตรงน้ำจิ้มตรงแซ่บน้ำ
ตัวเจ้าของเฮ็ดหวานดีเนาะ ตัวนี้ก็แซ่บก็ร่อย
ขอหยัดแกกุ้งกันพี่น้อง เสียเวลาน้ำแกกุ้งละเอา มันยังดอก
ใบไม้ตกใจ
นี่เนาะ โอ้ฝงพร้อม
ข้าจะแก่บ่ได้กินแล้วดูก็เลย
กินได้กินได้ นี่ย่ายกินได้หลายหมดนี่ เดี๋ยวพี่น้องจะว่า มีแต่ทั้งนี้กินหลาย ย่ายบ่ค่อยได้กินมันจะว่าซะนะ ย่ายมันกินหลายบ่ค่อยได้พี่น้อง กระเพาะหน่อย บ่คือผมเนี่ยเพาะใหญ่ พี่น้องได้ยังน้อยสู่คนทางบ้านกินครับ มากินกุ้งกันเด้อติ โอ้อากาศดีฮะ ลมเย็นบ่อยๆ กินอยู่กลางเดือนนะครับ
เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บขนาดพี่น้อง ไม่ได้กินดุนแล้วแม่เนาะ
จะมันแซ่บครับ
นี่เนาะกินแซ่บ
เขาว่าแซ่บแต่ละก้ามันก็ได้
เปิดกินที่หลัง <laughs> เพราะว่ากุ้งมันหลายอยู่
เอาเขามานำอยู่บ่
ไปมาจ้ะโอ้
เปิดจักคำมึงดู
เอา ปั่นเอา ได้ โอ้ย วันแม่
อู้แซ่บครับพี่น้อง
บ่ต้องรักแม่แต่วันแม่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อให้รักคู่มือดีกว่าเนาะ รักคู่มือพี่น้อง
น้ำมัน โอ้ มาหวานแถตัวใดก็ได้ <coughs> เขาน้ำก้อนพี่น้องสักคำ เอาเขามาบ่กินสิบับ เขาเนาะ
2 กิโล ฮะ บ่เบิดก็ยังหน่อยพี่น้อง <laughs> ได้เจียวแซ่บอยู่
แซ่บ
ตำเองไหม
แซ่บคนละอย่าง
มันก็จะว่าแซ่บเนาะ กินหลาย ยายอ้วนเลยพี่น้อง <laughs> กินหลายๆว่าซั่น จนอ้วนแล้วว่าซั่น กินหลายไผว่าบ่อ้วนก็ลองมาเด้อแม่เนาะ <laughs> เอา เนาะ
ตัวหนึ่งกัดเดะ
เบิดจักตัวเลยยายมัน
3-4 คำเลย
ยำง่ายยำง่ายอยู่เนาะ
เบิดหลายตัวเลย แซ่บครับพี่น้องเลย
เนาะโอ้เสียบขนาดนี้ หัวมันเสียบหัวมันเสียบเสียบ มัน ฮะ เนี่ยบอกไงเม็ดสองตัว อิ่มเลยนะ ไม่อิ่มหรอก บ่เบิด เอ้าบ่เบิดก็จะว่ากันเราไปกินต่อไหมเนาะ บ่เบิดก็ยังหน่อยเนาะ
เบิด5 ตัว
เนาะกินหน่อยใหญ่
มันไม่ธรรมดาเลยเบิด5 ตัว
กินเบิดตะปอกไว้นะ
กินขนาด6 ตัว
เนี่ยยังไงเนี่ย ใช่ ตัวนี้
บ่เบิดก็ไปกินเพื่อเศร้าเนาะเพื่ออิ่มเนาะ
กินวะ
ท้องโล่งจะกินไหม
บ่กิน <laughs> อิ่มไปหน่อยเบิ้ง เนี่ยปอกไว้เด้นี่แหละ เด็ดรีไปหน่อย
โอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย
กุ้ง2 กิโล
แซ่บคัก
อ๋อบ่เบิดกันยังหน่อย
ยังหลายอยู่ กินพริกกองเก็บเพ่งด้วยพี่ แซ่บหลาย
เอาครับคลิปนี้
น้องเอ้ย
เอาสั้นกันไปน้องก็ได้ ย่างกุ้งพี่น้องหรือว่ากุ้งเผาเนาะพาเจริญไปเที่ยวต่างประเทศ <laughs> กุ้งย่างย่างกุ้ง แซ่บของแท้พี่น้องน้ำจิ้มสองรสนะครับของร้านเพิ่นแล้วก็เฮาตำมือตำเองนะครับอากินมื้อสุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อนะครับแล้วกินบ่เบิดก็อย่าว่ากันเนาะเดี๋ยวเอาไปกินที่นึงกะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะครับกะสุขสันต์วันแม่นะครับ อยู่บ้านนะครับกะ ให้ดูแลเพิ่นดีๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับพระในบ้านกะ สำคัญที่สุดแหละพี่น้องเนาะแม่เนาะ
แม่น
พระในบ้านแม่เว้ากับพี่น้องนะให้พรพี่น้องนะแม่
พี่น้องเอ้ยจังได๋กะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เฮ็ดหยังกะให้ มีแต่ เจริญรุ่งเรืองมื้อนี้มื้อสันวันดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาพี่น้อง นอนหลับก็ฝันดีอีกต่างหาก ให้โชคลาภร่ำรวยมีเงินมีทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อ อาซ้ำนี่ละเนาะพี่น้องเนาะ
เอากะมื้อนี้มีหยังมีแนว มา
โอ้
เสื้อผ้าใหญ่พี่น้อง วันแม่วันแม่นี่ วันแม่ได้หมดนี่เอาครับ กินแล้วกันนี่แล้วทำไมเนาะ เอาให้โอกาสให้ตัวนี้เนาะให้ตัวนี้กินนี่เนาะ
แมน
มาตรงใหญ่โตะนะครับกะ ดอกพวงมาลัยพี่น้องกะ ที่จริงกะ ผมหักแม่คู่มือละทุกคนกะอยากให้หักแม่คู่มือนะพี่น้องเด้อบ่ต้องหักแค่มือเดียวนะครับวันแม่นี่ครับก็เป็นมือสันวันดีมือนี้ก็ถือโอกาสได้ เอาไหว้แม่นะครับแล้วก็เอาดอกพวงมาลัยมาให้เพิ่นก็ถ้าลูกผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยแม่นำแล้วก็ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนนะครับแล้วก็ ขอให้ พี่น้องแฟนคลับทุกคนนะครับหักกันหลายๆเด้อนะครับมีแฟนคลับหลายๆนะครับเอากะบ่มีหยังหลายได้ไหมเนาะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกหลาน
เอออะ
สาธุ
ให้ลูกอยู่ดีมีแห้งให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อมีอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีสีสุขรุ่งเรืองรุ่งเรืองเฮ็ดหยังก็ได้ หาว่านี่ นี่เพิ่นไหว้แม่มื้อนี้วันแม่พี่น้องมีแต่ดอกมะลิงามๆ สวยงามคักมื้อนี้
เอาคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ